สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูกิฟอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะครูกิฟจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ส่วนต่างๆของพืชดอกจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ พืชนะคะ เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างจากกลุ่มสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เพราะพืชสามารถสร้างอาหารได้เองจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง พืชจึงจัดเป็นผู้ผลิตในระบบนิเวศ ซึ่งมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกค่ะ ซึ่งก่อนที่เรานะคะจะไปเรียนรู้หน้าที่ส่วนต่างๆของพืชดอกนะคะ เราต้องมาดูก่อนว่าพืชดอกนะคะมีส่วนประกอบใดบ้าง ส่วนประกอบของพืชดอกนะคะก็จะได้แก่ ราก ลำต้น ใบ ดอก และผลค่ะ ซึ่งส่วนต่างๆแต่ละส่วนล้วนมีหน้าที่ที่สำคัญแตกต่างกัน และต้องทำงานประสานกันอย่างเป็นระบบ เพื่อให้พืชสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูกิฟต์ก็จะพานักเรียนนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของรากและลำต้นกันค่ะ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่รากกันก่อนเลยนะคะ รากนะคะเป็นส่วนของพืชที่เจริญเติบโตลงดินและแผ่ขยายออกไป มีสีขาวหรือสีน้ำตาล มีขนาดและความยาวที่แตกต่างกันไปค่ะ โดยพืชนะคะจะมีหน้าที่สำคัญคือยึดลำต้นให้ติดกับพื้นดิน และมีหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุจากดินเพื่อลำเลียงไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆของพืชค่ะ ซึ่งรากของพืชแต่ละชนิดนะคะจะมีลักษณะแตกต่างกันไปโดยจำแนกได้หลายเกณฑ์ดังนี้ค่ะ แบ่งตามลักษณะของราก จะแบ่งเป็น หนึ่ง รากแก้ว รากแก้วนะคะเป็นรากที่มีลักษณะโตช่วงโคนรากแล้วค่อยๆเรียวเล็กลงไปจนถึงช่วงปลายของรากค่ะ สอง นะคะ รากแขนง เป็นรากที่เจริญเติบโตออกมาจากรากแก้วและแตกแขนงออกเป็นทอดๆ สาม รากฝอย เป็นรากที่มีลักษณะเป็นเส้นเล็กๆ มีขนาดสม่ำเสมอ และงอกออกเป็นกระจุก พบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ ต่อมานะคะ แบ่งตามแหล่งกำเนิด จะแบ่งออกได้เป็น รากสามัญ รากสามัญนะคะ เป็นรากที่เกิดจากเมล็ดของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่ ได้แก่ รากแก้วและรากแขนง ยกตัวอย่างเช่น ผักชีค่ะ สองนะคะ รากวิสามัญ รากวิสามัญนะคะ เป็นรากที่เกิดจากส่วนต่างๆของพืช เช่น รากคว่ำตายหงายเป็น รากผักกระเฉดค่ะ นอกจากนี้ รากยังเปลี่ยนหน้าที่ไปทำหน้าที่พิเศษอีกหลายอย่าง คือ หนึ่ง รากสังเคราะห์แสง เป็นรากที่แตกออกมาจากข้อของลำต้น แล้วห้อยลงมาในอากาศ สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ เช่น กล้วยไม้ สอง รากค้ำจุน รากค้ำจุน เป็นรากที่งอกจากโคนต้นหรือกิ่งบนดิน แล้วหยั่งลงในดิน ทำหน้าที่ช่วยพยุงไม่ให้ลำต้นของพืชล้มได้ง่าย เช่น โกงกาง สาม รากสะสมอาหาร เป็นรากที่ทำหน้าที่สะสมอาหารประเภทแป้ง น้ำตาล หรือโปรตีน เอาไว้ภายใน ทำให้รากมีลักษณะอวบอ้วน มักเรียกว่าหัว เช่น แครอท มันสำปะหลัง สี่ รากเกาะ เป็นรากที่แตกออกมาจากข้างข้อของลำต้น ทำหน้าที่ยึดเกาะสิ่งต่างๆ เช่น พลูด่าง ต่อมานะคะจะเป็นหน้าที่ของลำต้น ลำต้นนะคะเป็นส่วนของพืชที่ชูกิ่ง ใบ ดอก และผลของพืช ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำ แร่ธาตุ และอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของพืชค่ะ โดยพืชนะคะจะใช้รากดูดน้ำและแร่ธาตุจากดิน แล้วลำเลียงผ่านลำต้นและกิ่งไปยังส่วนต่างๆของพืช เพื่อให้พืชใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และลำเลียงอาหารที่พืชสร้างขึ้นจากใบไปยังส่วนต่างๆของพืช ซึ่งช่องทางในการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุและอาหารของพืช เรียกว่าท่อลำเลียงค่ะ ซึ่งพืชแต่ละชนิดจะมีลักษณะของลำต้นแตกต่างกัน โดยลำต้นของพืชสามารถแบ่งตามตำแหน่งที่อยู่ได้สองประเภท ดังนี้ หนึ่ง ลำต้นเหนือดิน เช่น ไผ่ มะพร้าว ฟักทอง ข้าวโพด ลำต้นใต้ดิน เช่น ขิง มันฝรั่ง กระเทียม และเผือกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับหน้าที่ของรากและลำต้นกันไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ